ตั้งใจฟังคำแนะนำสักประมาณยี่สิบแปดนาที ปุพเพนิวาสานุสติญาณกาวตีตังสยาน คำว่าปุพเพนิวาสานุสติญาณคือการลึกชาติได้ อตีตังสญาณรู้เหตุการณ์ในอดีต ความจริงญาณทั้งสองญาณเนี่ยมีสภาพเหมือนกัน แต่ว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งปุพเพนิวาสานุสติญาณ รู้เรื่องราวเฉพาะของเราเอง ถ้าเราต้องการว่าเราเกิดมาแล้วกี่ชาติ เป็นอะไรบ้าง รูปร่างหน้าตาเป็นยังไง และก็เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายมีตระกูลเป็นแบบไหนมีฐานะแบบไหน การมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความแปรปรวนในท่ามกลางมีการสลายตัวในสุดมีสภาพเป็นยังไง ลักษณะความเป็นอยู่เราเป็นนักบุญหรือนักบาป อย่างนี้เราจะรู้ได้ทั้งหมดเพราะกำลังของปุพเพนิวาสานุสติญาณ ฉะนั้นการฝึกมโนมยิทธิทุกคนจะต้องคล่องตามนี้ ไม่ใช่ว่าเฉพาะทำได้ แล้วต่อไปถ้าเป็นอตีตังสญาณ รู้เรื่องราวของคนอื่นหรือเรื่องของคนของสัตว์สถานที่ ว่าที่แล้วแล้วมาเป็นยังไง การรู้แบบนี้เป็นเป็นเหตุเป็นรู้เป็นประโยชน์อย่างหนึ่งในปัจจุบัน ก็คือว่าไม่สงสัยในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตัดจากคำว่ามิจฉาทิฏฐิเป็นสัมมาทิฏฐิ คำว่ามิจฉาทิฏฐิแปลความเห็นผิดรู้สึกผิด สัมมาทิฏฐิความรู้ถูกความเห็นถูก นี่เป็นส่วนเบาแต่ส่วนหนักจริงๆเป็นก็เป็นการตัดกิเลสหยาบที่มีความสำคัญมากคือการถือตัวถือตน ถ้าเราสามารถระลึกชาติได้ เราก็จะทราบว่าการสัตว์ทั้งแบบทุกประเภทเราเคยเกิดมาแล้ว ในเมื่อเราเห็นสัตว์ประเภทนั้นเข้าเราก็ไม่รังเกียจในสัตว์ ฐานะของคนทุกฐานะเราเคยเกิดมาแล้ว เห็นคนประเภทนั้นเข้าเราก็ไม่รู้สึกหนักใจ เป็นเหตุให้การตัดมานะทิฏฐิการถือตัวถือตนได้อย่างหนึ่ง ไอ้มานะทิฏฐินี่มีความสำคัญมาก มันมีตั้งแต่ต้นยันปลาย ถ้ากำลังใจของท่านผู้ใดยังมีมานะทิฏฐิถือตัวถือตนอยู่ ก็ถือว่าจิตยังทรงกิเลสหยาบอยู่มาก เอาความสุขกายสุขใจได้ยาก ในเมื่อเราสามารถตัดมานะทิฏฐิได้ กำลังใจก็เบา แต่นอกจากนั้นเป็นเหตุสนับสนุนสกายทิฏฐิการเข้าไปตัดร่างกาย การที่มีความรู้สึกว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเรา ตอนนี้ถ้าเราใช้ปุพเพนิวาสานุสติญาณจะเห็นชัด ว่าร่างกายแต่ละชาติที่เราเกิดมาประกอบไปด้วยธาตุสี่คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟ มีอาการสามสิบสองจริงๆทุกชาติเราถือว่ามันเป็นเราเป็นของเรา และเรามีในร่างกายร่างกายมีในเรา แต่ว่าในที่สุดทุกชาติเราก็ต้องทิ้งร่างกายประเภทนี้หมด เราก็ถอยหลังไปชาติที่หนึ่งเราเกิดเป็นอะไร เกิดเป็นคนคนรูปร่างแบบนั้นเวลาเราตายแล้วเอารูปร่างมาเกิดด้วยเปล่าก็ต้องถือว่าเปล่า ทิ้งขันธ์ห้าที่ประกอบด้วยธาตุสี่จมอยู่ที่นั่น ถ้าถอยหลังไปทุกชาติก็จะมีสภาพแบบนั้น นี่อันนี้เป็นการตัดสกายทิฏฐิที่ถือว่ายึดถือร่างกายเกินไป ต่อมาก็เป็นการตัดราคะ ตัดกามฉันทะ คือความพอใจในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ การตัดกามฉันทะก็มีว่าเราจะมองดูว่าร่างกายของเราก็ดี นี่เฉพาะปุพเพนิวาสานุสติญาณ ถ้าไปอตีตังสญาณจะดูร่างกายของบุคคลอื่นด้วย ถ้าร่างกายของเราก็ดีร่างกายของคนอื่นก็ดี ที่ประกอบไปด้วยการสามสิบสอง เห็นว่าในตอนเด็กก็เป็นคนน่ารักเหมือนกันทุกคน สมัยเป็นหนุ่มเป็นสาวก็มีรูปร่างน่ารักเหมือนกันทุกคน เริ่มถึงวัยกลางคนรูปร่างก็เริ่มเหี่ยว ความน่ารักค่อยๆสลายตัวไป ต่อไปที่ความเป็นคนแก่ความน่ารักหมดไป จะเหลืออย่างเดียวคือน่าสงสารที่ทำอะไรไม่ค่อยไหวคนแก่ทำอะไรไม่ไหวเราก็อยากจะช่วยแล้วก็สงสารตัวเดียว ต่อมาก็ดูร่างกายของเราด้วยร่างกายของคนอื่นด้วย ขณะที่ยังทรงชีวิตอยู่เราเห็นความสกปรกน้อย แต่ถ้าว่าไปสังเกตโดยดีเวลาที่ร่างกายนั้นตาย เราถอยหลังไปทุกชาติจะมีความรู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันหมด ว่าคนทุกคนและชาติทุกชาติที่เราเกิด ร่างกายของเราเริ่มเริ่มแรกมาตายใหม่ๆมันจะขึ้นสีเขียว ต่อมาการพองย่อมปรากฏแล้วต่อมาก็จะมีน้ำเหลืองไหลเฟ้อ แล้วก็ต้องพิจารณาดูร่างกายของเราเองในสมัยชาตินั้น ว่าสิ่งสกปรกทั้งหลายน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองที่มันไหลออกจากจากร่างกาย มันมาใหม่หรือมันมีอยู่แล้ว ใช้ปัญญานิดเดียวก็จะทราบว่าของทั้งหลายเหล่านี้ไม่ได้มาใหม่ มันเป็นสิ่งที่ขังอยู่ในร่างกายตามปกติ แต่ถ้าว่า เวลานี้ธาตุลมสลายตัวไป ธาตุไฟในร่างกายดับ เหลือธาตุน้ำกับธาตุดิน ดินไม่มีไฟหล่อเลี้ยงไม่สามารถทรงตัวได้น้ำก็ละลายดิน ธาตุดินคือมีเนื้อมีหนังมีกระดูกเป็นต้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื้อกับหนัง ทนธาตุน้ำไม่ไหวน้ำก็ละลายไหลออกมาเป็นน้ำเหลือง ความจริงน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองนี่มันมีอยู่ร่างกายแล้ว ถ้าพิจารณาอย่างนี้เป็นปกติ ไว้เรื่อยๆทุกๆวัน แล้วก็ใช้อตีตังสยานว่าคนในอดีตมีใครบ้าง หรือสัตว์ในอดีตมีใครบ้างที่ร่างกายไม่สกปรก เราจะมองไม่เห็นเลย เมื่อเคยรู้สึกความสกปรกจากร่างกายเกิดขึ้นอย่างนี้นิพพิทาญาณค่อยๆเกิดทีละน้อยละน้อย คำว่านิพพิทาญาณมันหมายถึงความเบื่อหน่าย คือความเบื่อหน่ายในร่างกายอาการความรังเกียจในร่างกายจะเกิดขึ้นทีละน้อยละน้อยค่อยๆเกิดขึ้น เกิดขึ้นไปเดี๋ยวหนึ่งก็ดับไป ลืม ต่อไปบางวันเกิดความเบื่อหน่ายเกิดขึ้นนิดหนึ่งก็หายสลายตัวไปมันยังไม่มีการทรงตัว แต่ว่าถ้าปฏิบัติจนชินใช้กำลังญาณสองอย่างคือปุพเพนิวาสานุสติญาณ กับอตีตังสญาณทั้งสองอย่างควบคู่กันไป ใช้ทุกวันพิจารณาตามนั้นทุกวัน ขอมองเห็นความเป็นจริงทุกวัน อย่างนี้จิตจะค่อยๆเบื่อทีละน้อยละน้อยละน้อย จนกระทั่งมีความเบื่อทรงตัว เห็นว่าร่างกายเราก็ดีร่างกายคนอื่นก็ดีเต็มด้วยความสกปรกโสโครก ที่เราเห็นว่าดีว่าสวยสดงดงามก็แค่ผิวหนังผิวหนังก็พระบางๆแต่ผิวหนังจริงๆมันก็สกปรกถ้าไม่อาบน้ำชำระร่างกายเหงื่อไหลออกมาฝุ่นละอองติดแล้วก็สกปรก แต่เราก็มองเห็นความสกปรกได้น้อย ต่อมาเมื่อดูให้ลึกเข้าไปใช้กำลังของทิพยจักขุญาณ เห็นว่าได้ใต้หนังเข้าไปก็มีเนื้อใต้เนื้อเข้าไปหน่อยเดียวสำหรับตัวเฉพาะที่ร่างกายที่ตัว มันก็จะมีกระดูกซี่โครงกันอยู่ ภายในของกระดูกซี่โครงนั้นกระดูกซี่โครงก็เป็นเป็นเรือนร่างเขาเป็นเรือนร่างของโรงงาน โรงงานข้างในคือมีตับไตไส้ปอดทำงานทุกวินาทีตั้งแต่เกิดมาจนทั้งวันตาย ทั้งหมดนี้เต็มด้วยความสกปรกโสโครกไม่มีอะไรสะอาด อย่างนี้ค่อยๆคิดตามนี้นะ ในการคิดว่าร่างกายของเราสกปรก และเป็นสิ่งที่น่าเบื่อ ถ้าบังเอิญคิดได้บ้างคิดได้สักสองสามนาทีเห็นด้วย แต่ต่อไปจากนั้นก็ลืมสภาพ ไปขั้นนองมีความนิยมชมชอบในร่างกายตามเดิม ต่อไปวันหนึ่งสองวันอาการอาการเบื่อก็เกิดขึ้นใหม่พิจารณาใหม่เบื่อใหม่ เมื่อมันได้จะสองสามนาทีก็สลายตัว ความนิยมชมชอบเข้ามาแทนอย่างเดิม ถ้าถามว่าถ้ากำลังใจเป็นแค่อย่างนี้จะมีผลไหม ก็ต้องขอตอบว่าถึงแม้ว่ากำลังใจเป็นแค่อย่างนั้น มีความเบื่อเล็กน้อยแล้วจิตก็สลายตัวไปก็มีผลมหาศาล ตัวอย่างเอามันมีตัวอย่างมากเอาเฉพาะพระยศพระยศก็แล้วกัน เห็นง่ายๆท่านพระยศนี่ก่อนจะเกิดมาชาตินี้ท่านเป็นเป็นชาวบ้านธรรมดา แต่ถ้าว่าเป็นคนมีจิตเมตตากรุณาคือเมตตาความรักกรุณาความสงสารแต่คนที่ยากจน การรักการสงสารคนยากจนนะท่านไม่มีเงินไม่มีเงินจะแจกไม่มีทรัพย์สินจะแจกเพราะไม่ได้ร่ำรวย เป็นแต่เพียงว่าคณะของท่านรวมแล้วห้าสิบห้าคน เป็นสัปเหร่อสาธารณะ นั่นก็หมายความว่าถ้าใครตาย ปรากฏว่าตายขึ้นมาแล้วไม่มีสัปเหร่อรับคือคนจนไม่มีค่าไม่มีเงินจ้าง คณะของท่านห้าสิบห้าคนก็ยอมทำหน้าที่สัปเหร่อไม่ต้องมีสินจ้างรางวัลช่วย ช่วยเอาบุญเฉยๆ การช่วยของท่านแบบนี้ทำตลอดมา แต่ว่าก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาคนตายแล้วก็เผาคนตายแล้วก็เผา ก็ไม่มีจิตคิดไปอย่างอื่น แต่ก็เป็นการบังเอิญวันหนึ่งขณะที่รับทานอาหารเย็นอยู่ ก็มีคนก็มาบอกว่าเวลานี้มีศพหญิงท้องแก่ หญิงกำลังตั้งครรภ์แก่ลอยมาพระที่หน้าท่า คณะของท่านทั้งหมดก็จัดการละจากชามข้าว ไปนำศพนั้นขึ้นเชิงตะกอน แล้วใช้ฟืนที่เห็นว่าฟืนขนาดนี้ก็พอที่จะเผาศพนี้ไหม จัดการสุมไฟเสร็จก็ต่างคนต่างกลับบ้านกินข้าวตามเดิม ต่อมาระยะนานพอสมควร มีคนก็เดินผ่านกองฟอนมา กองฟอนคือที่เขาเผาศพ เขาก็เห็นว่าไฟน่ะหมดแล้วเป็นถ่านถ่านก็ดับ แต่ว่าศพมีสภาพไม่ไหม้เขาก็มาแจ้งให้พระยศทราบ พระยศพร้อมด้วยคณะของเราโดยย่อพร้อมด้วยคณะต่างคนต่างก็ไปดู เห็นว่าศพไม่ไหม้จริงๆก็นึกว่าเป็นของอัศจรรย์ จึงมีความรู้สึกว่าศพลอยน้ำมา อิ่มไปด้วยน้ำ ถ้าเราเผาธรรมดาศพก็ไม่ไหม้เพราะน้ำชุ่มมาก จึงใช้ไม้แหลมเอาไม้ ฟันออกมาเป็นปากไม้แหลมปากเป็ด แทงศพนั้น พอแทงเข้าไอ้น้ำเหลืองน้ำหนองน้ำที่ขังในร่างกายมันก็ไหลออกมา เมื่อเห็นน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองมันไหลออกมาทุกคนเห็นว่าสภาพร่างกายของคนมีสภาพสกปรกอย่างนี้เชียวหรือ ทุกคนมีความรู้สึกเหมือนกันว่าร่างกายของคนนี่มันสกปรกจริงๆน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองที่มองหายมองเห็นนี่ความจริงมันไม่ได้มาใหม่เป็นของเก่าในร่างกาย ก็รู้สึกมีความรังเกียจในร่างกายในเมื่อน้ำไหลออกหมด ตามสมควรแล้วก็นำฟืนที่คิดว่าเผาเท่านี้จะไหม้หมดมาเผาใหม่ ศพนั้นก็เผาพวกศพนั้นก็ไหม้สมความปรารถนา แต่ความจริงคำนิพพิทายานคือความเบื่อหน่ายของคณะพยศ ก็มีแค่นั้นนะไม่มีอะไรมาก สมัยความเห็นศพนั้นมีน้ำเหลืองน้ำหนองก็นึกรังเกียจร่างกายว่าร่างกายสกปรก อาจจะติดตาติดใจมาสักวันสองวันก็เป็นได้ ไม่มากนัก ต่อมาอารมณ์นั้นก็สลายตัว แต่อาศัยความดีที่คณะห้าสิบห้าคนนี้มีเมตตาความรักกรุณาความสงสารในคนยากจน อุตส่าห์เป็นสัปเหร่อสาธารณะ ไม่เอาเงินไม่เอาทองด้วยความดีที่เป็นบุญ ทุกคนตายจากความเป็นคนก็ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก เป็นเทวดาบ้างเป็นนางฟ้าบ้างตามกำลังของบุญ ต่อมาเมื่อพระพุทธเจ้ากลับลงมาอุบัติขึ้นในโลก หมายความพระพุทธเจ้าลงมาเกิด คณะพระยศทั้งหมดก็ลงมาเกิดเหมือนกัน ด้วยสายมีความเมตตาปราณีของท่านคณะของท่านทั้งหมดเป็นเศรษฐีหมด โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านพระยศเป็นหัวหน้าคณะเป็นมหาเศรษฐีคือเป็นลูกของมหาเศรษฐี เมื่อเป็นลูกของมหาเศรษฐีแล้วพ่อก็สร้างบ้านเจ็ดชั้นให้อยู่ บำรุงบำเรอด้วยสตรีมีเยอะแยะมีปัญญามาก ก็เห็นว่าคนไหนดีก็นำคนนั้นมาคนไหนดีก็นำคนนั้นมามากมาย แต่แต่ว่าบุญบารมีเก่าบรรดาท่านพุทธบริษัท ที่มีความเบื่อหน่ายในร่างกายแค่ชั่วครู่เดียว มาสนองท่าน วันหนึ่งในว่าเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงโปรดปัญญวคีฤาษีทั้งห้าแล้ว ตั้งใจใจจะไปกรุงราชคฤห์คือไปโปรดพระเจ้าพิมพิสารตามสัญญา ก็ขณะที่ออกหัมพสู่มหาวิเนศกรมเดินมาเวลานั้นยังไม่ถึงที่มหาวิเนศกรม พระเจ้าพิมพิสารออกมาต้อนรับเพราะเป็นเพื่อนกัน ก็พระเจ้าพิมพิสารนิมนต์พระเจ้าศึกแล้วก็อยู่ครองราชย์ด้วยกันจะแบ่งไร่สมบัติให้ครึ่งหนึ่ง พระพุทธเจ้าบอกเราไม่ใช่ต้องการสมบัติไม่มีใครขับเรามา เราเห็นว่าโลกเต็มไปด้วยความทุกข์เราต้องการมหาวิเนศกรมคือการเป็นพระพุทธเจ้า ตัดกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหาร พระเจ้าพิมพิสารเนี่ยรัตนาบอกว่าถ้าบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณเมื่อไร ขอให้มาตรัสเทศโปรดผมก่อน สมเด็จพระชินวรก็ทรงรับคำ จากนั้นเมื่อพระเจ้าบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณแล้วพิจารณาด้วยกำลังของญาณ ว่าธรรมะที่เราบรรลุนี้ละเอียดมาก ยากแก่บุคคลผู้รู้ตามมีใครบ้างที่จะรู้ตามได้บ้าง เห็นว่าอาจารย์ทั้งสองคืออุทกดาบสและอาราธดาบสทั้งสองคนที่เป็นอาจารย์ใหญ่ได้สมาบัติแปด ถ้าฟังเทศเพียงจบเดียวทั้งสองท่านจะได้บรรลุอรหันต์ทันที แต่ว่าองค์สมเด็จพระชินสีห์ก็ทราบด้วยกำลังพระญาณเวลานี้อาจารย์ทั้งสองตายเสียแล้ว ท่านตายไปเกิดไปอรูปภพไม่เหมาะไม่เรียกว่าไม่มีโอกาสที่เทศโปรดได้ ก็พิจารณาต่อไปเห็นว่าปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้ามีท่านโกณฑัญญะเป็นประธาน ปฏิบัติเรามาด้วยดีแล้วตั้งใจด้วยดีออกบวชตามเรา ฉะนั้นเราควรไปสอนสงเคราะห์ท่านท่านจะไปเทศโปรดปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้าเป็นอรหันต์ทั้งหมด หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระบรมสุคตก็ตั้งใจเดินมาเพื่อจะมากรุงราชคฤห์ ก็ผ่านภัททวัคคีย์คนที่มีความเจริญแล้วสามสิบคนพระพุทธเจ้าก็เทศโปรดให้เป็นพระโสดาบัน เมื่อทุกคนเป็นพระอริยเจ้าแล้วพระเจ้าก็ส่งไปประกาศศาสนา ต่อมาก็ตั้งใจจะไปกรุงราชคฤห์ก็ยังไม่ทันจะถึง ก็มาพักอยู่ในป่าใกล้ๆกับบ้านของท่าน ท่านประยศ แต่ความจริงอาจจะปรากฏในข่ายพยานขององค์เองแล้วก็ได้ ในคืนที่องค์สมเด็จพระจอมไตรมาพักอยู่ไม่ไกลนักจากบ้านคือในป่า คืนนั้นก็เป็นของอัศจรรย์ ตอนหัวค่ำบรรดาสตรีทั้งหลายก็บรรเลงเพลงกันต่างๆร้องรำขับร้องเป็นเครื่องปลอบเป็นเครื่องปลอบมันก็ทำให้เพลิดเพลิน ก็พอดีพระยศซึ่งเป็นพ่อบ้านใหญ่ หลับไปก่อน หลับก่อนที่เขาจะเลิก และบรรดานักร้องนักรำทั้งหลายเหล่านั้นที่ตอนเลิกแล้วไม่ได้เก็บของต่างคนต่างหลับที่ฟ้อนรำขับร้อง พอตอนดึกขึ้นมาตอนตื่นใกล้เช้ามืด พยศตื่นขึ้นมาก่อนคนอื่นทั้งหมด อาศัยกำลังบุญที่เป็นสัปเหร่อเห็นหญิงคนนั้นมีร่างกายสกปรกที่หน้าไม้แทงน้ำเหลืองไหลออกมา บุญตรงนั้นเข้าสนองทันที พอลืมตามาแล้วปรากฏเห็นสตรีทั้งหมดที่เห็นว่าสวยสดงดงามเหล่านั้นกลายเป็นศพไปหมด เห็นทุกคนกลายกลายเป็นศพไปหมดก็นึกในใจว่าที่นี่วุ่นวายที่นี่ขัดข้อง จึงลุกขึ้นนุ่งเสื้อนุ่งผ้าตามปกติแล้วสวมหมวกใส่รองเท้าเดินออกไปจากบ้าน ปากก็เปล่งวาจาว่ารำคาญจริงหนอที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอร้องเรื่อยไปตามนั้น เวลานั้นองค์สมเด็จพระพักวันคือพระพุทธเจ้าจงกรมดักอยู่ ท่านเข้าไปใกล้สถานที่องค์สมเด็จพระบรมครูจึงทรงตรัสว่ายศนยัสสะภาษาบาลีเรียกว่ายัสสะภาษาไทยเรียกว่ายศ ว่ายศที่นี่ไม่ขัดข้องที่นี่ไม่วุ่นวายจึงเข้ามาที่นี่จงฟังเทศ ท่านพยศฟังว่าที่นี่ไม่ขัดข้องไม่วุ่นวายก็ถอดรองเท้าถอดหมวกเข้าไปนั่งกระโยงฟังเทศ พระพุทธเจ้าก็ทรงเทศน์อนุปุพพกถามีสวรรค์เป็นต้น พอไม่ช้าพอเทศจบท่านก็ได้เป็นพระโสดาบัน ถึงเวลาตอนใกล้จะสว่างพอสว่างใหม่ๆทุกคนตื่นขึ้นมาไม่เห็นพยศพ่อกับแม่ก็ต่างเสียใจ ก็ส่งคนไปตามทุกทิศก็เป็นการบังเอิญจริงๆที่พ่อไปตามทางของพยศท่านที่พยศที่ไปเวลานี้พยศอยู่กับพระพุทธเจ้าแล้ว เมื่อพ่อเข้าไปที่นั่นก็ไปถามพระเจ้าพระเจ้าทรงบันดาลให้พ่อกับลูกไม่เห็นกัน ท่านเขาถามว่าโพบริษัทดูก่อนบุรุษผู้เจริญเห็นลูกชายมาที่นี่ไหมชื่อยศ พระพุทธเจ้าบอกว่าจะถามลูกชายทำไมตั้งใจฟังเทศดีกว่า เขาก็ฟังเทศพระพุทธเจ้าก็เทศกันเดียวกันจบเป็นพระโสดาบันอีก พระยศดั้งข้างหลังฟังเป็นครั้งที่สองเป็นพระอรหันต์ เวลามันหมดแต่ต่อมาเพื่อนอีกสายอีกห้าสิบสามคนก็มาฟังเทศกันเดียวกันเป็นพระอรหันต์เช่นเดียวกัน นี่เป็นอันว่านิพพิทายาที่ไม่จะเกิดวันนิดวันหน่อย อาจจะไม่ใช่วันวันต่อวันวันนี้เกิดนิดหน่อยอีกสี่ห้าวันเกิดอีกนิดหนึ่งอีกเดือนสองเดือนเกิดอีกหน่อย เพียงเท่านี้ก็เป็นบารมีประจำใจ ถ้าเรายังไม่หวังนิพพานชาตินี้ชาติต่อต่อไปเบื้องหน้า ตายจากความเป็นคนก็ไม่พ้นเทวดาหรือพรหมนางฟ้า เวลาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบรรลุอภิเศกสัมมาสัมโพธิญาณเมื่อไรในโลกนี้เราก็มาเกิด ฟังเทศเกี่ยวกับอนุปิพกถากันเพียงกันเดียวย่อๆก็บรรลุมรรคผลอย่างประยศกับคณะของท่าน นี่ก็รวมความว่านิพพิทาญาณไม่ได้เกิดใช้เวลาไม่มากก็มีผลอาจารย์ญาติโยมทุกคน เวลานี้ก็ใกล้เวลาเจริญมโนยิทธิก็ขอพูดเรื่องมโนยิทธิ วิธีฝึกมโนยิทธิคืออันดับแรกรู้ลมหายใจเข้าออก เวลาให้ใจเข้ารู้ว่าให้ใจเข้า เวลาให้ใจออกรู้ว่าให้ใจออก ให้ใจเข้ายาวหรือสั้นก็รู้ ขณะที่รู้ลมหายใจเข้าออกนั้นเขาญาติโยมภาวนาตามมนะมะปะทะ เวลาให้ใจเข้านึกว่านะมะเวลาให้ใจออกนึกว่าพะทะ ขณะที่ทุกคนภาวนาอยู่ขอเวลานั้นจงอย่าอยากรู้อยากเห็นอะไรเป็นขาด ถ้าอยากรู้อยากเห็นเข้าจิตจะฟุ้งซ่าน ขณะที่ภาวนาในความเป็นทิพย์ยังไม่เกิด เพียงแค่ต้องการให้จิตมีการทรงตัว ต่อไปเมื่อมีคนเข้าไปนั่งกลางวงหรือนั่งข้างหน้า ก็ให้ทราบว่าคนนั้นเขาจะเข้าไปแนะนำคือเป็นครูผู้สอน ตอนนี้มีคนเขาไปนั่งกลางวงหรือนั่งข้างหน้านั้นตอนนั้นเขาบรรดาญาโยมทุกคน เลิกภาวนาทันทีหยุดไม่ต้องภาวนา แล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องสนใจกับลมหายใจเข้าออก เอาหูตั้งใจฟังฟังทางหูเอาหูฟังเสียงที่เขาพูดคือแนะนำในการตัดกิเลส ขณะที่ฟังอยู่จิตจะมีความเพลิดเพลินจากการแนะนำขณะที่จิตเพลิดเพลินในเสียงธรรมะ เวลานั้นจิตจะว่างจากกิเลส เมื่อจิตว่างจากกิเลสอารมณ์ก็เริ่มเป็นทิพย์ความเป็นทิพย์จะมีได้เมื่อจิตว่างจากกิเลส ถ้าก็ครูผู้สอนเห็นว่าจิตเริ่มว่างจากกิเลสอารมณ์ความเป็นความเป็นทิพย์เริ่มเกิดขึ้น ตอนนั้นเขาจะถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดมีอยู่ข้างหน้าบ้าง เขาไม่ได้ถามเรื่องตัวเขาเขาถามเรื่องเทวดาเรื่องนางฟ้าเรื่องพรหมหรือพระอริยเจ้า ที่ท่านมาสงเคราะห์เพราะเวลาที่เรียนกรรมฐานนั้นท่านมากันมาก ถ้ามีความรู้สึกว่ามีให้ตอบทันทีว่ามีอย่ายั้งตัวอย่ากลัวผิด ถ้าไม่กลัวผิดมันจะไม่ผิดแน่เชื่ออารมณ์แรกอย่าไปเชื่ออารมณ์ที่สอง ความรู้สึกครั้งแรกมียังไงตอบทันทีอย่ารออารมณ์ที่สอง อารมณ์สองที่สงสัยผ่านมานั้นมันผิด แต่ถ้าถามว่าท่านที่อยู่ข้างหน้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย อย่างนี้ความรู้สึกเป็นแบบไหนก็ตอบตามนั้น ถ้าเขาถามว่าท่านคนนั้นแต่งตัวสีอะไรก็ตอบตามตามจังหวะตามที่มีความรู้สึกเห็น ตอนนี้ความเป็นทิพย์ของจิตบรรดาญาโยมพุทธบริษัท คำว่าทิพยานไม่ใช่ตาทิพย์ อย่าใช้ตาดูนะไม่เห็น เพราะใจทิพย์จะมีความรู้สึกทางใจ ฉะนั้นเวลาที่ต้องการจะรู้ให้รู้ทางใจไม่ใช่รู้ทางตา นี่ความเป็นทิพย์จะไม่เสมอกันที่คนที่จิตสะอาดเล็กน้อย จะมีแต่ความรู้สึกของจิตจิตไม่เห็นภาพให้เชื่อความรู้สึกของจิต ถ้าหากว่าคนที่มีจิตสะอาดเป็นกลางจิตมีความรู้สึกเพราะว่าจิตเห็นภาพแต่ไม่ชัดเจนแจ่มใส คนที่จิตสะอาดถึงที่สุดมีจิตมีความรู้สึกแล้วจิตมีเห็นภาพชัดเจนแจ่มใสมาก ฉะนั้นทั้งสามรายการนี้ใครจะได้ขนาดไหนก็ตามให้เชื่อความรู้สึกของใจเป็นสำคัญ จะเรียกว่าจิตมีความรู้สึกยังไงตอบอย่างนั้นทันทีอย่ายังโตอรบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคนเวลาหมดแล้ว ตอนนี้ไปขอทุกท่านหันหน้าไปทางพระพุทธรูปตั้งใจนมัสการพระรัตนตรัยสมาทานศีลสมาทานกรรมฐาน